สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเนนติส กับเกม Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเสนอเป็น episode ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ก็จะเป็น episode สำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีกระต่ายนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สอง แบนเนอร์ด้วยกัน โดยที่ผมจะเริ่มต้นจากแบนเนอร์ที่หนึ่งนะครับ ตัวละครล็อกบูเก้ตัวละครล็อกบูเก้นั้นในร่างนี้ก็จะใช้คาถาธาตุน้ำและก็ธาตุมืดเหมือนเดิมนะครับ โดยที่จะมีท่าต่างๆดังต่อไปนี้ ท่าที่หนึ่งนะครับ เป็นท่าโจมตีแรง E บี พี หนึ่ง ลดได้หนึ่งเหลือศูนย์ใช้เป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวธาตุมืดแล้วก็ธาตุสายฟ้านะครับ ท่าที่สองนะครับ เป็นท่าแรง เอส เอส ใช้ได้สามครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้ เป็นท่าโจมตีธาตุสายฟ้าแล้วก็ธาตุมืดเมื่อใช้แล้วก็จะมีผลติดสถานะ Heat Up เพิ่มพลังโจมตีสูง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองนะครับ ท่าที่สาม เป็นท่าโจมตีแรง สาม เอส นะครับ ใช้ บี พี สิบสาม ลดได้สามเหลือสิบ เป็นท่าโจมตีธาตุมืด แล้วก็ธาตุสายฟ้า เมื่อใช้แล้วจะติดสถานะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองสูงมีผลสองเทิร์นโดยที่ damage up ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปก็จะพูดถึง ability นะครับ ability ที่หนึ่ง อ่า เป็นเมื่อโจมตีนะครับ ก็จะทำการเพิ่ม เอช พี ให้กับตัวเองน้อยมาก และมีโอกาสสูงมากที่จะออกท่าโจมตี อ่า Unboon Novel นะครับ ซึ่งเป็นท่าที่สามนั้น ซึ่งออกเป็นท่าแรงหนึ่ง ท่าที่สองนะครับ ability ที่สอง เมื่อเริ่มต่อสู้บวก บี พี ให้กับตัวเองบวกสองเมื่อโจมตีจุดอ่อนก็จะบวก บี พี ให้กับตัวเองบวกสอง ท่าที่สาม เมื่อถูกโจมตีลด damage สูง และเมื่อทำการ turn จะติดสถานะ Heat Up ปานกลางให้กับตัวเองมีผล ห้า ครั้งต่อ หนึ่ง การต่อสู้นะครับผม อยู่ตลอดการต่อสู้ ซึ่งในร่างนี้นั้นก็จะเป็นทีมของปีกระต่ายนะครับ ตัวละครก็จะออกทีมกระต่ายนั่นเองนะครับ สำหรับตัวละครตัวเลขแรกล็อกบูเก้ ซึ่งในร่างนี้นั้นไม่มีกิมมิคอะไรมากเป็นพิเศษเน้นทางด้านเป็นการโจมตีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีท่าแถม อันบูโนวลนะครับ ซึ่งมีโอกาสออกสูงมาก ดังนั้นก็หากเพื่อนๆโจมตีนะครับ ก็จะได้ท่าแถมอันบูโนวลนะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับตัวละคร เทพวานะครับ ที่มีท่าแถมเป็น Crimson Flare ท่า rank สาม เอส นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่ามืดกับสายฟ้า rank สาม เอส ซึ่งเป็นท่าแถม rank หนึ่งนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครร็อกบูเก้ร่างปีกระต่ายนั่นเองนะครับ ต่อไปจะพูดถึงตัวละครตัวที่สองในแบนเนอร์นี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครเอมิเลียนะครับผมตัวละครเอมิเลียก็มาจาก SaGa Frontier ภาคสองเอ้ยภาคหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครในร่างนี้นั้นจะเอ่อเปลี่ยนไปใช้เป็นปืนที่จะต้องมีธาตุแสงเป็นอาวุธ เนื่องจากธาตุที่ใช้นั้นจะเน้นไปทางด้านเวทมนต์ธาตุแสงนั่นเองนะครับ ก็ใครที่จะใช้ตัวละครในร่างนี้ก็เตรียมหาปืนธาตุแสงมาไว้เป็นอาวุธประจำตัวนะครับ ก็อาจจะเอาจากตัวละเอ่อปืนจากตัวละครเมลินก็ได้ แล้วก็รู้สึกว่าในอีเวนต์นี้นะครับ จะมีการแจกปืนธาตุแสงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูประกาศในอีเวนท์ที่จะเริ่มในวันที่หนึ่งมกราคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ ครับ ก็กลับมาพูดถึงตัวท่าโจมตีของตัวละครตัวนี้กันนะครับ ท่าที่หนึ่ง Magical Guard นะครับ เป็นท่า rank E cost เก้าลดได้สองเหลือเจ็ด บี พี สามลดได้หนึ่งเหลือสองนั่นเองนะครับ โดยที่ท่านี้นั้นจะสุ่มโจมตีทั้งหมดสองครั้งนะครับ เป็นท่า rank E ท่าที่สองนะครับ Wild Shuffle เป็นท่า rank สาม เอส เมื่อใช้แล้วมีก็จะทำการฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับตัวเองปานกลาง แล้วก็ท่าที่สาม Brilliant Bunny Show นะครับ เป็นท่าโจมตี เอ่อ เป็นท่าประเภท support นะครับ ผมใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้ เมื่อใช้แล้วก็จะติดสถานะ Deflect ให้กับตัวเองมีผลหนึ่ง turn และนอกจากตัวเองนะครับ ก็จะติดสถานะสวัสดีปีใหม่นะครับ การฟื้นฟูปีใหม่นำโชคนะครับ ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ทั้งกลุ่มมีผลตลอดการต่อสู้ โดยที่ ability นี้เมื่อจบการ turn มีโอกาสที่จะฟื้นฟูค่า เอช พี ปานกลางนะครับ มีมีโอกาสปานกลางนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มค่า เอช พี เล็กน้อยนะครับผมสำหรับท่าที่สามนี้ ต่อไปจะพูดถึง ability นะครับ ability ที่หนึ่ง เพิ่ม damage สูง เมื่อทำการ turn มีโอกาสสูงที่จะทำการเพิ่มพลังโจมตีอาวุธสูงมากให้กับตัวเองมีผลหนึ่งให้กับสมาชิกในปาร์ตี้มีผลหนึ่ง turn และเพิ่มพลังป้องกันสูง มีโอกาสสำเร็จสูงนะครับ ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้มีผลหนึ่ง turn เช่นกัน และนอกจากนั้นแล้วก็จะเพิ่มค่า status ทุกประเภทนะครับ ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้โอกาสสำเร็จสูงเพิ่มน้อยนะครับผม Ability ที่ สอง Tension Force สอง นะครับ เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูง และเมื่อจบการ turn บวก บี พี บวก สอง โดยที่เพิ่มพลังโจมตีสูงจะเป็นการ damage up สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ability ที่ สาม นะครับ เมื่อใช้อาวุธประเภทปืนเพิ่ม damage สูงมาก เมื่อโดน เอ่อ เมื่อถูกโจมตีด้วยท่าที่ป้องกัน จะทำการลด damage มหาศาล และเมื่อถูกโจมตีด้วยท่าที่ป้องกันเช่นกัน ก็จะมีโอกาสติดสถานะ Deflect สูง สำหรับตัวละคร เอ่อ เอมิเลียในร่างนี้นะครับ ก็จะอยู่ใน role Supporter นะครับ แต่ถึงจะอยู่ใน role Supporter แต่ก็มี เอ่อ การบวกคุณสมบัติที่ทำให้มีพลังโจมตีสูงในระดับหนึ่งนะครับ โดยที่มีค่าความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ่อ ค่าพลังเวท หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งน่าจะออกท่าโจมตีได้รุนแรงอยู่ในระดับหนึ่ง นอกจากนั้นแล้วก็มีท่า เอ่อ support นะครับ ที่สามารถ regen ค่า เอช พี ของสมาชิกในปาร์ตี้ได้เล็กน้อย ซึ่งมีผลปาน ปานกลาง ซึ่งถือว่าเป็นการ เอ่อ support ability เพิ่มเหมือนเป็น ability ที่ สี่ ของตัวละครเอมิเลียนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ เป็นตัวละครตัวที่ สาม ในแบนเนอร์นี้นะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ตัวละคร คอเดเรียนะครับ โดยที่คอเดเรียในร่างนี้นั้นนะครับ ก็จะอยู่ใน role Jammer นั่นเองนะครับ โดยที่มีท่าโจมตีดังต่อไปนี้ ท่าที่หนึ่งนะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มประเภทแทง เมื่อใช้แล้วจะลดค่าพลังโจมตี เอ่อกายภาพน้อย แล้วก็ค่าพลังป้องกันกายภาพน้อยนะครับ ท่าที่สองนะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่ม แรง B นะครับ บี พี เก้า ลดได้สองเหลือเจ็ด เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มนะครับ แล้วก็ท่าที่สามนะครับ เป็นท่าแรง สาม เอส บี พี สิบสอง ลดได้สามเหลือเก้า เมื่อใช้แล้วเป็นท่าโจมตีประเภทเดียว แล้วก็จะลดพลังโจมตีหรือโมดันดาวของศัตรูลงมีผลสาม turn นะครับ ต่อไปจะพูดถึงตัว ability นะครับ ability ที่หนึ่ง เมื่อทำการ turn จะทำการเพิ่มค่าพลังป้องกันเกี่ยวกับท่าเวทมนต์ของศัตรูลง เอ่อ ทำให้พลังป้องกันเพิ่มเกี่ยวกับค่าพลังป้องกันของเวทมนต์นะครับ ปานกลางมีผลหนึ่ง turn ability ที่สอง เมื่อเริ่มต่อสู้จะบวก บี พี ให้กับตัวเองบวกหนึ่ง และเมื่อจบการ turn จะบวก บี พี ให้กับตัวเองบวกสอง Ability ที่สาม Protect High Tension เมื่อโจมตีเพิ่ม damage สูงมาก และเมื่อถูกโจมตีก็ลด damage สูงมาก โดยที่เพิ่ม damage สูงมากอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มพลังป้องกันอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับในร่างนี้ที่เป็น Role Defender ก็จะเน้นการลด ค่าพลังโจมตีนะครับทางกายภาพด้วยท่าที่หนึ่งที่ใช้ บี พี สาม นะครับ ใช้ซึ่งจะสามารถลดค่า debuff ค่า Attack กับค่าพลังป้องกันศัตรูได้น้อย รวมไปถึงท่าที่สามที่สามารถ Moral Down ค่าพลังโจมตีของศัตรูได้ปานกลางอีกด้วยนะครับผม นอกจากนั้นแล้วในตัว Ability ก็ยังมีการลดค่าพลังโจมตีเวทมนต์ของศัตรูลงไปถึงระดับปานกลางนะครับ ซึ่งผลกับส่งผลกับสมาชิกในปาร์ตี้ที่ยังยืนอยู่ในปาร์ตี้ทุก turn นั่นเองนะครับผมครับ ต่อไปก็จะพูดพูดถึงตัวละครในอีกแบนเนอร์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบนเนอร์ฮาคาเซนั่นเองนะครับ โดยที่ในแบนเนอร์ฮาคาเซนั้น ก็จะพูดถึงตัวละครในตัวแรกก็คือฮาคาเซนะครับ ในร่างนี้ก็จะเป็น Roll Jammer นะครับผมใช้อาวุธประเภทปืน ต่อไปจะพูดถึงท่าโจมตีนะครับ ท่าโจมตีที่หนึ่งนะครับโบบาเลตนะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่ม rank E บี พี หนึ่ง ลดได้หนึ่งเหลือศูนย์นะครับ Ability ที่สองนะครับ เป็นท่าโจมตีเช่นกันนะครับ เป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวทั้งกลุ่มประเภททุบนะครับ ผมใช้ได้สองครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้ ส่งผลลดค่า Defense Down ให้กับศัตรูปานกลางนะครับ โดย Defense Down นั้นจะมีผลอยู่ตลอดการต่อสู้นั่นเองนะครับ ท่าที่สามนะครับ Dice โพคอย Paradise นะครับ เป็นท่าโจมตี rank สาม เอส ใช้ บี พี สิบสาม ลดได้สามเหลือสิบ เป็นท่าโจมตีประเภทออกก่อนเป้าเดี่ยว และเมื่อโจมตีแล้วจะลดค่าพลังป้องกันจุดอ่อนของศัตรูลงปานกลางมีผลสอง turn นะครับ ถ้าต่อไปจะพูดถึง ability ของตัวละครนะครับ ability ที่หนึ่ง แมดโนฮาริมากินะครับ หรือว่าเป็นท่าหลอดไฟนั่นเองนะครับ โดยที่ ability นี้จะเพิ่ม damage ให้กับตัวเองสูง และเมื่อทำการ turn จะทำการลดพลังโจมตีของศัตรูหรือ morale down ปานกลางนะครับ โอกาสสำเร็จสูงมีผลสอง turn และมีโอกาสที่จะลด guard down ปานกลางนะครับ มีโอกาสสูงเช่นกันมีผลสอง turn นอกจากนั้นจะลดค่า status ทุกประเภทของศัตรูลง มีโอกาสสำเร็จสูงแล้วก็ลดสูงอีกด้วยนะครับ Ability ที่สองนะครับ Senior C Genius Bunny นะครับ เป็นชื่อ Ability เมื่อทำการจบการ turn แล้วจะทำการฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับตัวเองน้อยมาก แล้วก็บวก บี พี ให้กับตัวเองบวกสอง เมื่อใช้ท่าที่สาม D Vocal Paradise จะทำการมีโอกาสสูงมากที่จะฟื้นฟู บี พี บวกห้า ให้กับตัวเองนะครับ Ability ที่ สาม นะครับ เมื่อใช้อาวุธประเภทปืน จะเพิ่ม damage สูงมาก เมื่อถูกโจมตีด้วยท่าที่ป้องกันจะทำการลด damage มหาศาล รวมไปถึงเมื่อถูกโจมตีด้วยท่าที่ป้องกันก็จะมีโอกาสติดสถานะ Defect สูง สำหรับตัวละครฮากาเสะหรือด็อกเตอร์ในร่างนี้นั้นก็จะทำทำการเน้นทางด้านการ debuff ค่าสถานะด้วย Ability แต่ก็มีข้อเสียอยู่ที่โอกาสยังมีคำว่าโอกาสสำเร็จอยู่นะครับ ก็โอกาสสำเร็จสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหาก debuff สำเร็จนั้นก็จะทำให้ศัตรูนั้นลดความสามารถลงไปได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวละครฮากาเสะรวมไปถึงถ้า วินเบอร์เบรกกันนะครับ ที่สามารถลดพลังป้องกันศัตรูได้โดยที่ไม่สามารถล้างสถานะได้ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจที่จะทำให้ศัตรูนั้นลดค่าพลังป้องกันทำให้ทีมที่ทำ damage ของทีมเรานั้นโจมตีศัตรูได้รุนแรงมากขึ้น รวมไปถึงท่า Dice Vocal Paradise นะครับ ที่สามารถลดพลังป้องกันจุดอ่อนของศัตรูได้ปานกลางมีผลสอง turn ซึ่งสามารถยิงทับสถานะซ้อนซ้อนซ้อนกันได้นะครับ แต่ทุกทุกครั้งก็จะมีผลอยู่แค่สอง turn เท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจระดับหนึ่ง แต่ข้อเสียก็จะอยู่ตรงที่ ability ของตัวละครมีโอกาสสำเร็จไม่สามารถทำการ debuff ได้ซ้อนๆกันบ่อยๆ นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครศาสตราจารย์นะครับผม ตัวละครตัวต่อไปก็จะเป็นตัวละครบันนี่นะครับ ตัวละครบันนี่นะครับเป็นตัวละครสายปืนเช่นกันนะครับ ซึ่งจากที่สังเกตดูในสองแบนเนอร์นี้ก็จะมีตัวละครปืนได้ถึงเพิ่มอีกสามตัวละครนะครับสำหรับตัวละครบันนี่นั้นเป็นตัวละครตัวที่สามสายปืนนะครับ โดยในร่างนี้นะครับก็จะเป็น role Supporter นะครับ โดยที่ตัวละครตัวนี้ไม่มีไม่มีเพศที่ถูกระบุไว้นะครับ ดังนั้นก็ไม่ใช่ตัวละครเพศชายและเพศหญิงนั่นเองนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆที่ใช้ประเภทอาวุธเลือกตัวละครให้ตรงกับตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับผม โดยที่ตัวละครบันนี่นั้นก็จะมีท่าต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ ท่าที่หนึ่งท่า Fan Fan Dancing นะครับ ท่ารำพัดนั่นเองนะครับผม โดยที่ท่านี้จะเป็นท่าฮิวทั้งกลุ่มนะครับ และติดสถานะ Heat Up ให้กับคนที่ถูกฮิวด้วยนะครับ โดยท่านี้จะใช้ บี พี ห้า ลด บี พี เจ็ด ลดได้สองเหลือห้า และใช้ แอล พี สาม นะครับผมใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้นั่นเองนะครับสำหรับท่าฮิวนี้ ท่าที่สองนะครับ Flow Shot เป็นท่าโจมตีแรง S ใช้ได้สามครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้ เมื่อใช้แล้วเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวประเภททุบ และเมื่อใช้ไปแล้วก็จะทำการติดสถานะเมื่อ turn จบจะบวก บี พี บวกหนึ่งให้กับตัวเอง ดังนั้นเมื่อใช้ครบ สาม ครั้งก็จะบวก บี พี ให้กับตัวเองถึงบวกสาม และท่าที่ สาม นะครับ Rapid Dance Fever นะครับ เป็นท่า rank สาม เอส บี พี สิบห้า ลดได้ สาม เหลือ สิบสอง เมื่อใช้แล้วเป็นท่าโจมตีประเภทเป้าเดี่ยว โจมตีศัตรู เมื่อโจมตีศัตรูแล้วจะทำการฟื้นฟู เอ่อ ทำการเพิ่มค่าพลังโจมตีและพลังป้องกันให้กับสมาชิกในปาร์ตี้น้อยมีผล สอง turn นะครับ โดยที่ damage up และเพิ่มพลังป้องกันอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ rank เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับ สำหรับ เอ่อ ต่อไปก็จะเป็น ability ของตัวละครตัวนี้นะครับ ability ที่ หนึ่ง เมื่อเริ่มต่อสู้จะทำการเพิ่ม บี พี ให้กับตัวเองบวกสอง เมื่อ เอ่อ battle อยู่ใน turn คี่นั้นก็จะทำการเพิ่มค่าพลังโจมตีปานกลางให้กับสมาชิกในปาร์ตี้มีผล หนึ่ง turn และเมื่อเป็น turn คู่จะทำการเพิ่มพลังป้องกันให้กับสมาชิกในปาร์ตี้เพิ่มปานกลางมีผล หนึ่ง turn โดยที่ damage up อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มค่าพลังป้องกันก็อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ เอ่อ ability ที่ สอง นะครับ เมื่อจบการ turn มีโอกาสสูงที่จะฟื้นฟูค่า เอช พี ของสมาชิกในปาร์ตี้น้อยมาก และทำการรักษาสถานะทุกประเภทของสมาชิกในปาร์ตี้ Ability ที่ สาม นะครับ เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูงมาก และเมื่อทำการ turn จะทำการติดสถานะ Defense Up ให้กับตัวเองปานกลางมีผล ห้า ครั้งต่อ หนึ่ง การต่อสู้ สำหรับตัวละครบันนี่ในร่างนี้นั้นก็จะเน้นไปทางด้านการ เอ่อ support นะครับ รวมไปถึงโจมตีนะครับ แต่ก็จะเน้น support ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ support ในด้านเรื่อง ability เอ่อ การเพิ่มพลังโจมตี การเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ทั้งให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้นะครับผม ซึ่งเหมาะที่จะใช้ลงในบอสประเภทดัน เอ่อ simulator นะครับ หรือการใช้จริงก็น่าจะเหมาะกับการต่อสู้กับบอสที่มี เอ่อ การที่เราจำเป็นจะต้อง buff พลังโจมตีกับพลังป้องกันให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ยังมีการฟื้นฟูค่าสถานะต่างๆ รวมไปถึงการ heal เอช พี ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้อีกด้วยนะครับ แต่ก็มีข้อเสียอยู่เช่นกันที่ถ้าอย่างการ heal สมาชิกทั้งกลุ่มที่เป็น ability นั้นมีโอกาสสำเร็จอยู่ที่สูงเท่านั้นนะครับ โอกาสก็จะน้อยหน่อยนะครับ แต่ตัวอื่นๆก็เป็น ability ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่ต้องการตัวละครสายปืนที่มีท่าฮิวหมู่นะครับผม แต่ก็มีข้อเสียที่ใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้สำหรับตัวละครบันนี่นะครับ ต่อไปเราจะพูดถึงตัวละครตัวสุดท้ายในแบนเนอร์ที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร มุชะ นะครับ มุชะนั้นเป็นตัวละครประเภทสาย หมัดนะครับ โดยที่ตัวละครตัวนี้เป็น Role Attacker ไม่มีไม่มีเพศนั่นเองนะครับ โดยที่ในอีเวนต์นี้ก็จะมีร่าง S แจกด้วย นะครับ ส่วนในร่าง เอส เอส นั้นมีอะไรบ้างเรามานั่งมาฟังคุณสมบัติต่างๆกันนะครับ เริ่มจากท่าโจมตีนะครับ ก็ท่าที่หนึ่งเป็นท่าฟูมิสึเกะ Plus นะครับ ซึ่งเป็นท่าอัปเกรดแล้ว สาม เอส เป็นท่า rank สาม เอส บี พี สิบสอง ลดได้ สาม เหลือ เก้า เป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวระยะใกล้ประเภททุบนะครับ ท่าที่สอง ท่า Tail Attack Brace นะครับ เป็นท่า rank สาม เอส เป็นท่าโจมตีประเภทแถว แนวตั้งนะครับผม เป็นท่าโจมตีประเภททุบแล้วก็ธาตุไฟ ท่าที่สามนะครับ เป็นท่าโจมตี rank สอง เอส นะครับ บี พี สิบเก้า ลดได้ สาม เหลือ สิบหก เมื่อใช้แล้วเป็นท่าโจมตีประเภททุบ มีโอกาสสุ่มโจมตีทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันนะครับ ต่อไปจะพูดถึง ability นะครับ ability ที่หนึ่ง เมื่อจบการ turn จะฟื้นฟู บี พี ให้กับตัวเองบวก สี่ มีผล สาม ครั้งต่อ หนึ่ง การต่อสู้ และเมื่อโจมตีศัตรูกำจัดศัตรูได้ หนึ่ง ตัว จะหรือกำจัดศัตรูทั้งกลุ่มได้จะทำการบวก บี พี ให้กับตัวเองบวก สี่ ทว่าเมื่อเริ่มต่อสู้ครั้งแรกนั้นจะติดสถานะหลับมีผล สี่ turn นะครับ Ability ที่สองนะครับ เมื่อเริ่มรอบจะทำการเพิ่มพลังโจมตีอาวุธให้กับตัวเองมหาศาลมีผล หนึ่ง turn และ Ability ที่สาม Tension Up เซเว่น นะครับ เพิ่มพลังโจมตีระดับ Ultra อยู่ที่ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัวละคร มุกฉะนะครับ เป็นตัวละครที่มีท่าที่เน้นโจมตี rank สาม เอส นะครับ ค่อนข้างสูงมีทั้งแบบแถวแนว ตั้งแล้วก็แถวแนวนอนจะอยู่ในร่าง เอ่อ S นะครับ ก็สามารถนำมาใช้ในร่างนี้ได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือในตอนเริ่มต่อสู้นั้นจะโผล่มาติดสถานะหลับ ซึ่งใน สี่ turn แรกนั้นจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับ จึงต้องใช้ การข้าม wave นะครับ โดยที่ตัวละครอาจจะเป็นลักษณะในการใช้ในการเล่นฟาร์มสถานะที่มีการต่อสู้ทั้งหมดที่ สาม turn นั่นเองหรือ สอง turn นะครับ โดยที่ตัวละครตัวนี้พอข้าม turn แล้วก็จะฟื้นขึ้นมาทันทีและสามารถโจมตีได้ด้วยท่าที่รุนแรงระดับ สาม เอส นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครมุกฉะนะครับผม ครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของเกม Romancing Saga Reuniverse ใน episode ที่ หนึ่งร้อยสาม ร้อยสิบสาม ของ Nentis อาร์ เอส Channel ต้อนรับปีใหม่นะครับ ปีกระต่าย ก่อนที่จะจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส Channel เช่นเคย สำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย